สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่จันก็พามาหน้าหาดป่าตองอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จันพาชมหาดป่าตองเนาะค่ะเนาะ ก่อน จะต้อนรับนักท่องเที่ยวพรุ่งนี้เนาะจ้ะ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนาะค่ะเนาะ ก็มาชมบรรยากาศก่อนวันเปิด รับนักท่องเที่ยวเนาะค่ะ บรรยากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าโปร่งใสเนาะจ้ะเนาะ ท้องฟ้าเปิดวันนี้ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ มาชมไปพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาชมบรรยากาศที่ป่าตองนะคะวันนี้ ทะเลหน้าหาดป่าตองเหมือนเดิมนะจ๊ะ แต่วันนี้สวยค่ะ วันนี้สวยมากๆเลยนะจ๊ะเนาะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่จันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ